สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิบโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะจะมีงานอีเวนต์อะไรดีๆ มาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ
ดร.สาธิต ปิตุเตชะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข เปิดเผยภายหลังการลงพื้นที่ขับเคลื่อนนโยบายเปิดประเทศด้วยมาตรการปลอดภัยสำหรับองค์กร COVID Free Setting ด้านการท่องเที่ยวและกิจการที่เกี่ยวข้องณเกาะเสม็ดจังหวัดระยอง เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 มีแนวโน้มดีขึ้น และรัฐบาลได้มีนโยบายเปิดประเทศตั้งแต่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมา เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจ โดยเฉพาะธุรกิจด้านการท่องเที่ยวที่สร้างรายได้หลักให้กับประเทศ โดยการลงพื้นที่ที่เกาะเสม็ดในจังหวัดระยองในครั้งนี้ เนื่องจากเป็นพื้นที่นำร่องท่องเที่ยวที่มีความพร้อม สามารถดึงดูดความสนใจจากนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดี จึงต้องเน้นย้ำให้สถานประกอบการบนเกาะเสม็ดที่ได้รับคำแนะนำจากกรมอนามัยจำนวน 92 แห่ง ปฏิบัติตามมาตรการ COVID Free Setting อย่างเคร่งครัดทั้ง 3 ด้าน ทั้งนี้สถานประกอบการที่ยังไม่ได้ประเมินตามมาตรฐาน COVID Free Setting สามารถประเมินตนเองได้ผ่านช่องทางเว็บไซต์ stopcovid.anamai.moph.go.th โดยทุกสถานประกอบการที่ประเมินผ่าน สามารถพิมพ์ใบรับรองผลเพื่อติดไว้หน้าร้าน แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนค่ะ
หลังจากที่เราเตรียมความพร้อมทั้งในส่วนของทีม จังหวัดนะครับทั้งผู้ว่าท่านสาธารณสุขจังหวัดได้ ดำเนินการเตรียมความพร้อมในพื้นที่เฉพาะจุดเกาะเสม็ดเนี่ยนะครับเพื่อให้เป็นพื้นที่ sandbox ของนักท่องเที่ยว ขณะนี้เราฉีดวัคซีนของประชาชนในเกาะเสม็ดได้ 100% นะครับรวมทั้ง อาจจะ เข็ม2แล้วก็มีเข็ม3ตามไปแล้วด้วยนะครับ ตอนนี้ ตามมาตรการที่เราได้ตรวจดูภาพรวมทั้งหมดตั้งแต่ ก่อนขึ้นท่าเรือเนี่ยนะครับได้มีมาตรการว่า จะต้องเป็นไปตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นกรณีการฉีดวัคซีน2เข็มหรือการตรวจ2เข็มภายใน14วันนะครับแล้วก็ มีการถ้าไม่มีก็มีการตรวจ ATK นะครับ แล้วก็มีข้อมูลว่าถ้าเป็นผู้ป่วยที่หายแล้วก็ต้องมีหลักฐานมาแสดง หลังจากนั้นก็เดินทางเข้ามานะครับ ตอน มาขึ้นที่ท่าก็ไม่จำเป็นต้องแสดงอะไรแต่ว่าทาง หัวหน้าอุทยานก็ต้องบริหารจัดการร่วมกันในแง่ของมาตรการการเว้นระยะห่างนะครับในการเดินทางเข้าออกการขึ้นท่าเรือนะครับที่ต้องมีการจัดการมาตรการ เว้นระยะห่างแล้วก็มาตรการต่างๆให้มีความปลอดภัย ครับส่วนนี้ เท่าที่ ตรวจด้วยถามประชาชนที่เดินทางมาซึ่งกำลังเดินทางกลับเนี่ย โดยภาพรวมเนี่ยเขามีความประทับใจทั้งในเชิง การให้ความสะดวกด้วยนะครับแล้วก็ในเชิงมีความมั่นใจว่ามีมาตรการที่มีเข้ม ข้นมากพอที่จะเดินทางมาแล้วไม่มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมยังคิดว่าถ้าเราเดินหน้าได้กำกับมาตรการต่างๆนะครับแล้วก็ให้ สื่อสารให้นักท่องเที่ยวได้มีความรู้เพียงพอในการเตรียมเอกสารหลักฐานจะมีความสะดวก แล้วก็ไม่ติดขัดในการเดินทางท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็ เน้นเจ้าหน้าที่และผู้ประกอบการที่รับผิดชอบว่าจะต้องมีความเข้มข้นในแง่ของการตรวจข้อมูลตามเงื่อนไขมาตรการที่กรมอนามัยกำหนดนะครับถ้าเป็นไปตามนี้เนี่ยผมยังมีความมั่นใจว่าการเดินหน้าในการเปิดพื้นที่ท่องเที่ยวของเราในแต่ละจุด จะทำให้นักท่องเที่ยวมีความประทับใจและสร้างความเชื่อมั่นได้ทั้งคนไทยและก็ต่างประเทศนะครับผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าถ้าเรามีวินัยนะครับในทุกส่วน เราจะสามารถที่จะเดินทางท่องเที่ยวอย่างมีความสุขแล้วก็เดินหน้าเปิดประเทศในแต่ละพื้นที่ได้นะครับรวมทั้งในปีใหม่นี้นะครับก็จะมีความมั่นใจว่าทำให้การเดินทางในแต่ละพื้นที่เนี่ยมีความปลอดภัยเพียงพอนะครับมันก็จะเป็นการกระจายรายได้นะครับและเป็นการท่องเที่ยวของคนไทยทั้งประเทศด้วยแล้วก็ในการเปิดประเทศให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาด้วยครับ ก็อยากจะเชิญชวนให้คนไทยนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงปีใหม่นะครับขอให้มีความ มั่นใจในการเดินทางท่องเที่ยวนะครับในนโยบายของรัฐบาล มั่นใจกับการเดินทางในลักษณะการป้องกันตัวเองนะครับ Universal Prevention นะครับ 2ก็คือว่าถ้าเราฉีดวัคซีนครบแล้วนะครับแล้วก็ให้ความร่วมมือกับการมาตรการในการตรวจ ATK หรือ PCR ในบางพื้นที่เนี่ยนะครับขอให้ท่านท่องเที่ยวตามแบบ New Normal นะครับไป จนถึงปีใหม่ผมว่าทุกอย่างจะค่อยๆคลี่คลายและมาตรการก็จะค่อยลดลงไปเรื่อยๆนะครับเพราะนั้นก็ขอเชิญชวนทุกคนท่องเที่ยวอย่างปลอดภัยมีความสุขให้ความร่วมมือนะครับป้องกันตัวเองเราจะมีความสุขกับการท่องเที่ยวไปด้วยกัน ในช่วง High Season นะครับพฤศจิกาธันวาแล้วก็มกรานี้ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านครับ
ค่ะ
ถ้าไม่มีตังค์เที่ยว เดี๋ยวมองหาคนตอบก่อน
อย่าเพิ่ง
ไม่มีหาตังค์เที่ยวเอ๊ะ
แม่มึงเบรกว่ะ
เดี๋ยวผมจะไปสอบถาม
เป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับงานอีเวนต์ดีๆที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการ IPM Update ลงแล้วนะคะลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ